และทีนี้ นี่คือ หล่อปั๊มนะครับหล่อปั๊มที่ เรียกว่าสวยสมบูรณ์เลย ของ เจ้าคุณนอนะครับนี้เป็นรุ่นเท่าไหร่นะรุ่น119 ปีโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ หล่อปั๊มเนี่ย เป็น จะบอกว่า เป็นพระใหม่นะครับ เพื่อนๆเห็นทองเหลืองนี่ไหม นะ ลักษณะทองเหลืองเนี่ย มันแตกต่างจากทองเหลืองเก่า นะแต่กระบวนการผลิตเนี่ยเป็นหล่อปั๊ม เห็นไหมคล้ายๆกับหลวงพ่อเดิมนะ เห็นไหมว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่เราเริ่ม พัฒนามา ตั้งแต่ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่า หลวงพ่อเงิน15นะครับ แล้วก็จะมี หลวงพ่อเดิมเหมือนกันหลวงพ่อเดิมที่เป็นหล่อปั๊มนะครับอันนั้นก็ ตีว่าเป็นพระก่อน 2,500 ใช่ไหม ก่อน 2,500 แต่เนี่ยเป็น 2547 เป็นพระที่สร้างในปี 2547 นะครับผิวไฟเดิมๆเขาเป็นยังไง กระบวนการผลิตนี้เป็นกระบวนการผลิตแบบเก่า นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถนะครับที่จะ ใช้ในการเรียนรู้เทียบเคียงได้ นะผิวไฟเดิมๆและร่องรอยการแต่งตะไบ นะขอบข้างเขา นี่ สิ่งสำคัญนะเพื่อนๆดู พระ หล่อปั๊ม หูเนี่ยหลังหูเนี่ยจะเรียบตึง เห็นไหมครับจะเรียบตึง นี่เป็นรุ่น119 ปีโรงเรียนเทพศิรินทร์ นะครับ เราก็ใช้ในการเอามาเทียบเรียนรู้ ได้นี่ว่าเป็นพระหลัง 2,500 เห็นไหมสภาพสวยมากเลย ใช่ไหม โอ้โห องค์นี้นี่ค่อนข้างจะหาพบเจอยาก นะครับ เห็นไหมถ้าดูด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าคล้ายๆเหรียญหล่อปั๊มของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ของหลวงพ่อเดิมหรือของหลวงพ่อเงินเนี่ยอย่างนี้ นี่หลวงพ่อเงิน15 เห็นไหมว่า ด้านข้างเขาก็เป็นหล่อปั๊มใช่ไหมพอหล่อปั๊มปุ๊บจุดสังเกตเราดูเห็นไหมข้างหลังหูเนี่ย มันจะตึง มันจะเรียบตึง และเนื้อของเขาเนี่ย เราจะเห็นกระไหล่ผิวอย่างเงี้ย คือกระบวนการผลิตเนี่ยมันแยกใช่ไหมมันแยกยุคได้ละ ส่วนใครจะบอกว่าของเก๊ทำแบบนี้ได้ก็แล้วแต่นะคือ สิ่งที่นิรันดร์แนะนำให้เพื่อนๆเรียนรู้ก็คือว่าเรียนรู้จากของจริงนะครับพระที่เรามีในมือเนี่ย แล้วมาทำความเข้าใจถ้าเขาบอกว่าเก๊ ก็เชื่อเขาเหรอใช่ไหมพระของคุณมรดกของคุณนะครับ ถ้าคุณรักษาไม่ได้ใช่ไหมมันก็สิทธิ์ของคุณนะแต่ถ้าคุณเรียนรู้คุณดูพระได้ คุณก็สามารถที่จะตั้งราคาได้เนี่ย ผมรักอาจารย์โอ๊ตเลยนะ อาจารย์โอ๊ตก็บอกว่า ในยุคนี้นะเศรษฐกิจเรามันแย่ คนมีบ้านขายบ้านคนมีรถขายรถนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เรามีแต่เราไม่รู้ก็คือว่าพระเครื่องที่อยู่ในบ้าน พระเครื่องที่อยู่ในบ้านเนี่ยเป็นพระของเราเองแต่เราไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้เนี่ยอยากจะขาย ทำยังไงอ่ะ ก็เอาไปให้เซียนก็ถูกเขาหลอก นะครับบอกว่าเป็นพระเก๊พระ อะไรนะ พระที่ไม่มีค่าความนิยม นะครับ เมื่อไม่มีค่าความนิยมราคามันก็ ไม่แพงใช่ไหมครับหรือว่าพระที่เขาไม่เล่น แต่ทีนี้ถ้าเราได้ศึกษาได้เรียนรู้ทำความเข้าใจใช่ไหมครับอ้าว หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระนิยมหรือไม่นิยม เพื่อนๆ ตอบได้ไหม นะโอ้โหซอกแขนตึ๊บตึ๊บโอ้โหนี่เส้นคอด้วยตึ๊บตึ๊บโอ้โหหลังหูเนี่ย คือเราไปดูเซียนพระเนี่ยเขาก็เอาพระที่เขามีอ่ะ เอามาให้เรา เรียนรู้กับเขาชี้จุดตำหนิอะไร แล้วพระที่มันไม่มีตำหนิเหมือนเขาอ่ะ ก็เลยถูกตีเป็นพระเก๋ นะครับแล้วที่เขาบอกโอ้ยถ้ามีอย่างนี้นะครับเอามาให้ผมรับซื้อนะ แต่เชื่อเถอะครับคุณ การที่เขาจะรับซื้อเนี่ย มันต้องมีใบสั่ง นะครับแล้วเพื่อนๆต้องคิดอย่างหนึ่งนะ การที่เซียนพระจะมีพระมากมายหลายแบบเนี่ย เซียนพระต้องออกจากถ้ำ เพื่อจะไปหาใช่ไหมไปค้นหาว่า พระแบบไหนนะที่สามารถเอามาสร้างผลประโยชน์สร้างกำไรได้ ใช่ไหมครับ คือถ้าพระองค์ไหนเนี่ย ที่เขาซื้อไปแล้วมันขายไม่ได้อะเรียกว่าต้องอยู่กับกงอ่ะ เขาจะซื้อไปทำอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าจะต้องจ่ายเงินแล้วซื้อพระที่ เรียกว่าทุนจมอ่ะ กับ พระที่ ซื้อไปแล้วมีคนเขาต้องการเลยอ่ะ นะเขามีลูกค้าใช่ไหมเซียนพระเขามีลูกค้าเขาก็ นำเสนอลูกค้านะ ไอ้นั้นอ่ะมันง่ายกว่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าที่อยากได้เนี่ยนะถ้ามาสั่งพระกับเขาเนี่ย ผมไม่รู้นะ ว่าจะต้องวางมัดจำหรือเปล่าถ้าเครดิตดีก็ไม่ต้องวางมัดจำ แต่ถ้า บางครั้งเนี่ยเซียนเขาก็เจอพระมาแล้วขอถ่ายรูปนะแล้วก็ส่งรูปไปหาลูกค้านะเพื่อจะให้ลูกค้าโอนเงินให้เขาเรียกว่าเป็นไทเกอร์ใช่ไหม เป็นไทเกอร์โอนเงินมาเดี๋ยวผมจะเอาพระส่งให้เนี่ย ผมดูให้แล้ว ก็คือวิธีการ ที่ผ่านมือนะครับถ้าพระผ่านมือ ก็กินแค่ค่าน้ำเป็นค่าต๋องส่วนต่าง เห็นไหม นี่คือกระบวนการผลิตของ15 15เนี่ยพิธีใหญ่ใช่ไหมของหลวงพ่อเงิน แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ทำพิธีเททองที่ วัดสุทัศน์นะในปี15แล้วก็ไปทำพิธีต่อที่วัดบางคลานนะครับวัดหลวงพ่อเงินบางคลานที่พิจิตรต่อ ก็คือตั้งแต่ปี14ถึง15ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีโค้ดตอก1415ข้างบน แล้ว เพื่อนๆคิดว่าไอ้โค้ดที่ตอก1415เนี่ย นะ มันมีกี่ตัว นะครับ องค์นี้ เป็นเนื้อทองเหลืองแล้วเนี่ยนี่เนื้ออัปปาก้า นะเนื้ออัปปาก้าเพื่อนๆหาเหรียญอัปปาก้าเก่านะมาเทียบดู นะครับมาเทียบดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจ นะอย่างที่บอก หล่อปั๊มเนี่ย ด้านหลังมันจะเรียบตึง ใช่ไหม มีร่องรอยการเรียบตึงเนี่ย อัปปาก้านี่เนื้อโลหะมันแข็งใช่ไหม เห็นไหมว่าลักษณะของพระ มันไม่เหมือนกับที่เซียนเขาเอามาโปรโมทขายหรอกครับ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยผมเอาไปลงโฆษณาใช่ไหมครับซื้อหน้าโฆษณาในหนังสือแล้วผมเอาพระลงองค์นี้ลง ผมก็สามารถที่จะสร้าง นิทานสร้างสตอรี่ขึ้นมาใช่ไหมเพื่อให้มันเป็นข่าวใหญ่ เขาบอกว่ามีกี่พิมพ์ล่ะ มีกี่บล็อกอ่ะเขาไม่ได้บอกใช่ไหมแต่เขาบอกว่าถ้ามีแบบนี้แบบที่เขามีอ่ะที่เขาไลฟ์ให้ดูอ่ะองค์นั้นอ่ะแท้ เพราะฉะนั้น กลายเป็นว่า โอกาสที่พระที่อยู่กับชาวบ้านต่างๆเนี่ยที่เอาไปให้เขาเนี่ย จะถูกมองว่าเป็นพระเก๊พอเป็นพระเก๊ไม่มีใครอยากได้ใช่ไหม ก็อ่ะ เอาไปเถอะผมไม่อยากได้ละพระเก๊ไม่อยากเก็บ แต่ ปู่ย่าตายายเราได้มาจากไหนเราไม่รู้เพียงแต่ว่าจู่ๆอยู่ในบ้านเราแล้วเราอยากจะขายอย่างเดียวอ่ะ ใช่ไหม ถามว่าถ้าขาย300คุณก็ได้300แต่ถ้าคุณเรียนรู้คุณดูเป็นอ่ะ อัปปาก้าเนี่ยไอเนี่ยที่เขาอะไรนะอุดกิ่งใช่ไหมอุดกิ่ง
ที่อุดกิ่งเนี่ยมันจะเป็นทองแดงใช่ไหมเนี่ยทองแดงเก่า
แล้วพระอายุกี่ปีล่ะ50ปี โอ้โหเห็นไหม โค้ดที่ตอก แบบไหนไม่เหมือนกันโอ้ฝนตก โอ้ยฝนตกฝนมา แหมผมว่าจะให้ดูองค์นี้แล้วจะให้ดู องค์นี้นี่ เห็นไหมไอเนี้ย ยุคน่าจะคือผมน่าจะเลยนะน่าจะเป็นยุค70เพราะดูจากกระบวนการผลิตแล้วมันไม่ใช่กระบวนการผลิตยุค85หรือ95อุ้ยฝนมาฝนมา เนี่ยเพื่อนๆดูสิเนี่ยมีผงยายังไม่ได้นั่นอีกแล้วก็เห็นไหมพระหลวงพ่อเงินเนี่ย โอ้ยตายละตายละ ผมขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝนมาอยู่ไม่ได้วันนี้ขอตัวละ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ